练五色石，补天阙。
我方挑选英雄。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Pak Gad นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเกม hok นะคะ หรือว่า Honor of Kings นะคะ เออ นะ วันนี้นะคะผักก็จะมาเล่นเป็นตัวของทางฝั่ง mage นะคะ ชื่อว่า NUWA เนาะ และใน skin ชุดนี้นะคะ เป็นแบบ NUWA มันจะมีตำนานหนึ่งเนาะที่เขาแบบว่าสร้างเสาค้ำสวรรค์อะไรเงี้ย โอ้เห็นปะล่ะ ที่เอาอัญมณีสี่สามห้าหกเจ็ดสี่ไปสร้างเสาค้ำสวรรค์เมื่อกี้ มันรอดมันจึ้งนะ เออ
我方挑选英雄。
คือเดี๋ยวนางอาจจะ rework มาใหม่อยู่นะ แต่ว่าเราอยากมาเล่นลงก่อนเนาะ เพราะว่าด้วยความแบบ ก่อนมารีอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวถ้ามัน rework เดี๋ยวจะมาเล่นลงใหม่นะคะ ก็ gameplay จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราก็ไปติดตามดูกันได้เลยจ้า มาค่ะเริ่ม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 
欢迎来到王者荣耀。敌军还有五秒到达战场，
เราเจอกับตัวอะไร ไม่แน่ใจเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยลืม
请做好准备。全军出击！
เดี๋ยวรอโผล่หน้ามาก็อันนี้เอง รู้เองเนาะ เออ นะคะ
千载之后，复有人记
สวยมากไหมความพริ้วความอะไรของผ้าคุณนะ
仙神之名。
อ๋อ นี่ไง เจอกับยายแรด คือเซิร์ฟไทยอะ อาวีจะเป็นแรดนะอืมผลักไปก่อน
赐予这片土地
skill แรกของดิฉันนะคะ
永久的安宁。
ก็จะเป็น feel ว่าปล่อยอีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปไปผลักอะแล้วมันจะระเบิดสี่ทิศ เออ ปล่อยก่อน ปึ้ง เห็นไหมเนี่ย มันจะผลักนิดๆนะคะ เออ อุ้ย โอ้โห แรงมากคุณนะ อะไรขนาดนั้นน่ะ อีดอก หิวหรอ อุ้ย เข้าไปกับคำหยาบนะคะทุกคน ปึ้ง โป๊กไปก่อนค่ะ โอ้ my god คุณนะ โอ้ my god ว้าย ฟิก อือหือ จะบ้า คือฝั่งนู้นดุเลยกันขนาดนั้นน่ะ แล้วเลือดเหลืออยู่แค่นั้น อุ้ย
仙风
เอาไงดีอุ้ย
日月星辰，
ป่ามาปิด รอด
地
ป่าปิดสวยมากคุณนะ
水老尘埃归。
อุ้ย ตอนนี้ป่าไม่ได้เล่นนะเนี่ย ตอนแรกยังลังเลนะคะ ว่าเออจะไปเอาได้ยังไงอีดอกป่าปิด ปึ๊บ
瞬息千里。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โดนยกเลิก skill ก่อน เมื่อกี้นะคะ เราวางเป็น skill warp เนาะ คือถ้าเรา warp ลงไปปึ้งเงี้ย มันก็จะ stun คนที่อยู่ในวงระยะด้วย อุ้ย มาแล้วค่ะ support ก็รัก mage จังเลยแล้ว
天地初开，山泽沉寂，
ไม่ อันนี้เลยมั้ง sup แล้วมั้ง แคลง carry อะ
万物化生。
กลับดีกว่าคุณนะ คือแบบ เอ่อ เลือดเหลือแค่เนี้ยเนาะ จะไปมั่นจะไปอะไร ปึ้ง ตั้งสาวสาวคำสวรรค์ปัว เออ นะคะ เดี๋ยวเราวางวาง skill สองไว้ก่อนเนาะ
归于尘。
อี skill สองนี่มันก็จะ feel เหมือนแบบว่าเป็นเหมือน อ่า สี่เหลี่ยมอันเนี้ย มันจะทำให้ มาศัตรูอะเดินทะลุผ่านไม่ได้เนาะถ้าเราปล่อย skill หนึ่งไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วอี
五色运华，
skill ท่าระเบิดว้ายป่ามาคุณน้อยเดี๋ยวก่อนเอ้ยไปเอาไปก่อนโอ้ยสบ้าพี่จะเอาหนูขาป้อมปะเนี่ย
状态不好。
เออ ต่อต่อต่อเออนะคะเนี่ยเห็นไหมพอเราวางไว้อย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมพอเราผลักไปแอบ skill ระเบิดปุ๊บเอซีเหลี่ยมก็จะระเบิดต่อเป็น
与大道同行。
feel แบบสร้าง damage จึ้งๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราวับลง
行无常。
ปะวะเออไม่มีใครเลย อืม เอาอย่างไรเล่า ส่วน ulti ว้ายเมื่อกี้ mage หืมหืมยิง ulti เปี้ยงหนึ่งแมตช์นะคะเป็น
百川归位。
ulti นะเราจะยิงสุด map นะทุกคนเป็น feel damage แนวตรงอ่ะ เออ อืม support กลับบ้านไปฮิวรีบกลับมาลูกสาว ยายนี่นะยายนี่นะ คือว่าแบบอือป่าปิดอีกแล้วทุกคนค่ะเออแล้วหนังซับปิดป้อมให้ละ บวกสิคะบวกสิคะบวกเออ จบโดน double kill ไปหวานๆป่าเกินไปป่าคือห้องคุณแม่
昔鸿云万朵，
ขอกลับได้ไหมล่ะพี่สาว โอเคไม่ให้ขอบคุณนะ
天地心安，众仙神。
ฉันรอบกลับก็ได้จ้า ส่วนของพี่ ปึ้ง
虫
เดี๋ยวเรา warp ไปเลนกลางเลยนะคะรีบไปเคลียร์
无往矣。
creep ก่อน เงินเท่านั้นที่ knock everything ขับปอเช่แล้วมันฟินอุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนคุณแม่อย่าเพิ่งขับปอร์เช่ค่ะว้ายแล้ว
归于尘。
carry ขับปอร์เช่มาไม่ทัน คือขอโทษนี่เรามองไม่ทันนะนอยออม ขอโทษได้ไหมอย่าโกรธกันเลยนะคะพี่ carry ค่ะ
防御塔护盾消失。
เอางี้เอางี้แก้แค้นให้ carry แก้แค้นให้ carry
卓古并非凡胎，
ปะ โฟกไปค่ะ
仙神亦是众生，
เอาละ เมื่อกี้เธอทำ เอ ดี ซี สุดแซ่บเราหรอหืมไหนซี
天地永固。
ปะนี้แบบปลาดักเอ้ยเหลือนิดเดียวเอามันอืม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 เลิศเป็นไงล่ะคะคุณน้า
还与我清净。
ว้ายแทงมา คือเมื่อกี้เลือดเหลือแค่นั้นยังไม่กลับเอาไงแล้วก็ทุบไปเลยหนึ่งแมตช์
明五方。
คือเห็นเงาป่าเมื่อไหร่แล้วรู้สึกขนลุกอะคือป่าเรามันจึ้งเกินอุ้ยขอบคุณนะคะคนสวย
今神灵皆隐，
กลับบ้านก่อนฟึบ
宫阙千重，无往也。
มาหากับเข้าเรน โอ้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราทำอันนี้ด้วยดีกว่า support ตัวนี้ skin มังกรคือสวยจึ้งมากคุณนะ เดี๋ยวรอติดตามกันเลย โอ้แล้วก็อุ้ยมาแล้วมาแล้วขออนุญาตเล่าเรื่องนิดนึงนะคะก็คือช่วงนี้อาจจะหายไปแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่ายุ่งยุ่งกับชีวิตนิดนึงอาจจะไม่ได้มาถี่มาลัยนะคะโอ้ย แล้วก็เกมใน พี ซี อุ๊ย วับลงมาช่วยเพื่อนก่อน
与大道同行。
อย่างไรสีไหนเรียกมาหาใคร คุณแม่ไม่มีใครเลย จะบ้า เออ วางบล็อกไว้ก่อน โอ้โห และสไลด์ไอข้ามหินหนีอ่ะ แกก็เลิศเกินปะซับฝั่งนู้นมันเล่นหน้าลำหน้าลำเหมือนกันนะ
天地有故，
เอาละพี่เมดมาละ
呀！
เอายังไงจังหวะนี้ อุ๊ย แม่โดนหนูโดนยก แม่ หนูโดนยกระวัง ฟิกออกมาก่อน อีดอกตั้งหลักฟิล ปึ้ง หนึ่งแมตช์ได้ไหม ป่าเก็บหมด จะบ้า โคตรแซ่บ อ้าว พี่แครี่กู ไม่เป็นไรคุณแม่ เอาใหม่ปูด
正共工与诸
ปูว่าออกไปก่อน คืออะไร
之物，
เกลียดกันเหรอ นี่ค่ะ จูค่ะ หลบไปดิจิตอลค่ะ นี่ค่ะ
战
เอออืม เดี๋ยวขอวาร์ปดักไปเลย
明无常，
จึงๆปึ๊บ อ้าว แล้ววาร์ปออก
五度运华。
<laughs> ปา skill ระวัง skill เกินคุณแม่ เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ อืม คือนางเอ้ย ป่ามาปิด คือยืนเลย ยืนเฉยๆได้ไหม คือยืนมองป่าเล่นเลยได้ไหมล่ะ ถ้าจะขนาดนี้พี่เก่งเกินปะ เออเลิศ คือตานี้คือมันนอนกินดาวเวอร์อะ ไปค่ะ หนึ่งป้อม อ้าว ใครที่อย่างไร เพราะว่า คือ skill ulti ไม่โดนนะเมื่อกี้ แต่ว่านางโดนจะดามเอ damage จาก skill สี่เหลี่ยมเราอะ skill สอง ว้าย
传尘世清净，
แม่แม่แม่ เขาจะทุบหนูหรือเปล่า เขาจะปาพัสใส่หนูปะเนี่ย
明五方。
ไม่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  กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนไม่ได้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  เออ เมื่อกี้ขอพูดต่อจากเมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าช่วงนี้ชีวิตยุ่งๆ ก็อาจจะไม่ได้ค่อยอัพ
天地
มาทำคลิปทำอะไรนะคะ เดี๋ยว ถ้าหลังจาก เออ ได้อะไรเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่อนข้างก็อาจจะแบบว่ามีเวลาทำคลิปมากขึ้นนะคะ
赐予这片土地永久安宁。
ขอบคุณทุกคนนะที่ยังอยู่กับผักนะคะยังติดตามกันนะ รักทุกคนนะคะเนี่ย เออ นะประสานไปต่อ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 
发起进攻！
ปลายป้อมปัวหนึ่งแมตช์เป็นเมตที่แบบตีป้อมฉ่ำเกินป้าตาเนี้ย ว้าย อย่าทำ อย่าทำซับ อย่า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 เอ้ย อืม อืม ยิง เปี้ยง อุ้ย สไลด์มาหาซับ ว้าย ว้าย ทำใครก็ทำค่ะ แต่อย่าทำเรา แต่อย่าทำเรา ไม่ได้ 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 หนู อย่านะ อย่านะ โอ้โห เขาจะเอาอะ โอ้โห คาป้อมเหรอ คุณพี่ คุณ หนูบอกเลยนะว่าแบบ คุณพี่ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก ป่า แล้วป่าหนูปิด แล้วป่าหนูปิดเอาไงอะ อุ้ย แต่ป่าเลือดโลอะ อุ้ย แล้วแครี่กูเข้าค่ะ ยังไงซิ นี่เจอ อมหนูกูมั่นวับ
瞬息千里。
อืมไม่เอา กลัว <laughs> อุ้ย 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 อืม เกินป้า โดนพัสกิดหน้าขิดเลย น้อยอ่อม ไปช่วยบนดีกว่าคุณแม่ วับ
天清西北，
ดักดีกว่าดัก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 
日月星辰。
เอาชัวร์เอาชัวร์ ปึ้ง ไหนซิ อุ้ย อยู่ในป่ากันหมดเลยคุณแม่ ไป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  ดูค่ะ ผักค่ะ ปัวหนึ่งแมตช์ค่ะ วิแรงนะเนี่ยไม่ได้ลาดนะว่าท่านยิงเปี้ยง ไม่โดนหรอ ดีดีหน่อยค่ะ ไล่ ทุบ ทุบหลัง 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 หนีไปแล้วให้เพื่อนทุบไปเถอะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปดีกว่า เคลียร์คีปผิดค่ะมาลาคีปป่าเพื่อนจบ
天地永固。
แฮร์รี่ตัวนี้ถึงต้องถึงเวลาละ ถึงเวลาที่หล่อนต้องโอ้ อีดอกไม่ถึงเวลาใครงั้นถึงเวลาเรากลับค่ะ จะบ้า
经神灵之语，宫阙千重，无。
ไหนซิยังไง เอาป้อมไหม หรือไปช่วยเพื่อนดี
主宰暴君获得强化，
ตีป้อมก่อน วายวายวายช่วยเพื่อนดีกว่า
炮车出击。
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนดีกว่าคือ
五五方，
อยู่คนเดียวไม่ไหวจริงๆค่ะ อ่อนแอเกินไปค่ะ
山河万卷，
ปูวะ แรงมาก นิดเดียวอะคุณแม่
五色运华，
วาร์ปดักค่ะฟึ้
行无常。
ง ปูวะแล้วก็โดนป้อมตีหนึ่งแมตช์แล้วก็ผลักไปหนึ่งแมตช์
卓古并非凡胎，天神亦是众生。
โอ้ ยังไง อืมยังจะรอด หุย ออฟเราตายเลย แฮร์รี่ว่ายังไงไหวไหมพี่ ไหวไหวไหวฟิกก่อนจังหวะเนี้ยอืม แล้วป่าลำอยู่งั้น
天地永固，
ผัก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 อืม
五色运华。
อุ้ยอุ้ย กลับไปช่วยดีไหมอ่ะคุณแม่เอาไง แต่เราอุ้ยเนี่ยแครี่ แต่เรากลับบ้านก่อนเพราะว่า เลือดเราก็ไม่ค่อยพอ วาร์ปเลยเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปช่วยเพื่อนเลยนะครับปึ้ง
行无常，
โอวะหนึ่งแมตช์ โอ้โห
天地永固。
ยายแครี่อืมเรียบร้อย อ่ามันจึงเกินอุ้ย damage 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 damage
正共功与祝融，
ลุมค่ะ ลุมค่ะรักแท้แพ้รุม
不周山之物。
โอ้วะโอ้วะโอ้วะ
五色运华。
ยิงไปอืมฟิก โอ้ อืมก็เจอป่าเราดักม่านไปเลยสิคะ มาดันบนต่อช้ำๆ อ่าพี่พี่แทงพี่แทงพี่แทง ตัวนี้น่าจะเหมือนมอ มอตอดิ เทรนปะ something ลืมเหมือนกัน อืม อืมลืมอืมโอ้ยพี่พี่พี่ พี่อย่าทำหนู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 หุยไล่ทุบอะไรกันขนาดนั้นน่ะไล่ทุบเหมือนหมูเหมือนหมา เอาอันนี้กิลเดอร์ นี่เราวาร์ปดักปุ๊บ stun ป้วงเห็นไหมล่ะอุ้ยวาร์ปดักสวยมากคุณแม่นี่ล่ะกลับบ้าน แล้วก็มาออกกลางจบกันดีกว่าคุณอา ไปค่ะระวังวางท่า skill สองเยอะแล้วก็ปา skill ไปมันจะได้ระเบิดแรงๆเอออย่างนี้แหละถูกต้องถูกต้องหืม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  ulti เบี้ยงหนึ่งแมตช์ เลิศนี่นะคะเจ้าแม่NUWAผู้สร้างเสาค้ำสวรรค์ นี่ละนี่ละ
昔红于火，天地心哀，
ไปค่ะตีป้อม
众仙神。
อืม ผลักเพื่อผลักออกไปก่อนเออขอตีป้อมก่อนได้ไหมตีป้อมแล้วป้อมตีเราค่ะปึ๊บชนะค่ะหวานเจี๊ยบเวอร์แม่นี่ละนี่ละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บมา
Victory!